สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้เป็น les ห้าสิบ นะคะ In de trein อยู่ในรถไฟ Dag meneer, zijn deze plaatsen vrij? Dag meneer, zijn deze plaatsen vrij? สวัสดีครับ คุณที่นั่งตรงนี้ว่างหรือเปล่าครับ Ja hoor. Ja hoor. ว่างครับว่าง Ik zet mijn tas wel op de grond neer. Ik zet mijn tas wel op de grond neer. เดี๋ยวผมเอากระเป๋าของผมลงวางตรงพื้นกันแล้วกัน Ga zitten. Ga zitten. เชิญนั่งสิ Wat een zware koffers hebben jullie. Wat een zware koffers hebben jullie. โอ้กระเป๋าใบใหญ่จังเลย ใบหนักจังเลย Ja, die zijn van haar. Ja, die zijn van haar. ใช่ครับ มันเป็นของผู้หญิงคนนี้ Ze is net aangekomen. Ze is net aangekomen. เธอเพิ่งจะมาถึง Vanuit Hongkong. Vanuit Hongkong. เธอเพิ่งมาจากฮ่องกงนะ Ze heeft de hele nacht in het vliegtuig gezeten. Ze heeft de hele nacht in het vliegtuig gezeten. เธอนั่งเครื่องบินมาทั้งคืนเลย Jullie koffers kun je tussen de banken zetten. Jullie koffers kun je tussen de banken zetten. กระเป๋าของคุณน่ะ เอามาวางไว้ระหว่างม้านั่งกันแล้วกันนะเก้าอี้นั่งในรถไฟนะคะ เขาเรียกว่า banken มันเป็นม้านั่งนะคะ มันไม่ใช่เป็นเก้าอี้ Wacht maar, ik help je eventjes. Wacht maar, ik help wel eventjes. Ik help wel eventjes. อ้าวรอเดี๋ยว เดี๋ยวผมช่วยเอง Ik zal ze draaien. เดี๋ยวผมจะหมุนกลับข้างมันนะ Dan passen ze daaronder. Dan passen ze daaronder. แล้วมันจะเข้าตรงข้างล่างตรงนั้นได้ Oh, wat aardig van u. Dank u. Oh, wat aardig van u. Dank u. โอ้ คุณใจดีจังเลย ขอบคุณมากครับ Zo. Zo. Dus jij bent net aangekomen. Zo, dus jij bent net aangekomen. Dus jij bent net aangekomen. อืม คุณเพิ่งมาถึงเหรอ Is dit je eerste bezoek aan Nederland? Is dit je eerste bezoek aan Nederland? นะคะ Aan Nederland. นี่เป็นครั้งแรกที่คุณมาประเทศฮอลแลนด์เหรอ Ja, dit is de eerste maal. Ja, dit is de eerste maal. ใช่ถูกต้องค่ะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะ maal ก็เหมือนเดียวกับ keer คือครั้งนะคะ ใช่ค่ะ นี่เป็นครั้งแรก Maar je spreekt al Nederlands, merk ik. Maar je spreekt al Nederlands, merk ik. แต่ฉันเห็นคุณพูดภาษาดัตช์ได้แล้วนี่ Een beetje. Een beetje. ก็ได้นิดหน่อยค่ะ Ik heb in China Nederlands geleerd. Ik heb in China Nederlands geleerd. ฉันเรียนภาษาดัตช์ที่ประเทศจีน Ik moest eerst examen doen. Ik moest eerst examen doen. คำว่า moest เป็นกริยาช่องที่สองของคำว่า moet นะคะ คือเป็นอดีตมาแล้ว ฉันจะต้องสอบเสียก่อนนะคะเหมือนอันนี้เข้าใจนะคะ Voordat ik naar Nederland kon. Voordat ik naar Nederland kon. คือนะคะ kon หมายถึงสามารถ แต่คุณจะต้องสอบซะก่อนคือ jij moest นะคะ eerst examen doen ก่อนที่คุณจะสามารถมาประเทศฮอลแลนด์ได้ ใช้คำว่าสามารถคำว่า kon ถ้าเป็น ik kan dit en dat doen คือเป็นฉันสามารถทำอันนี้ได้ในตอนนี้ แต่ คุณจะต้องสามารถทำอันนั้นก่อนถึงจะมาที่นี่ได้นะคะ ใช้คำว่าก่อน เอ่อ มันจะสำหรับคนไม่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษจะเข้าใจยากนิดหน่อยนะคะ แต่เดี๋ยวก็ชิน ทำไปเรื่อยๆนะคะ Daar komt de conducteur. Daar komt de conducteur. Conducteur นั่นไง เจ้าหน้าที่ตรวจบัตรมาแล้ว Waar heb ik de kaartjes? Waar heb ik de kaartjes? อ้าวแล้วตั๋วฉันไปไหนล่ะ Een ogenblikje alstublieft. Een ogenblikje alstublieft. กรุณารอสักครู่ค่ะ Ik moet even zoeken. Ik moet even zoeken. เดี๋ยวฉันต้องหาสักแป๊บหนึ่งนะ Waarschijnlijk zitten ze in mijn jas. Waarschijnlijk zitten ze in mijn jas. โอ้ บางทีอาจจะอยู่ในเสื้อกันหนาวก็ได้ Gelukkig, hier heb ik ze. Alstublieft. Gelukkig, hier heb ik ze. Alstublieft. โอ้โชคดี อ่า นี่ค่ะ หาเจอแล้ว Dank u, dat is in orde. Dank u, dat is in orde. ขอบคุณครับ ก็เป็นอันว่า เสร็จสรรพเรียบร้อย U moet overstappen in Leiden. U moet overstappen in Leiden. คุณต้องย้ายรถไฟนะที่ไลเดน ไลเดนเมืองสวยงามนะคะยายดาวเคยไปอยู่ประมาณปีหนึ่ง ตอนที่แยกทางกับแฟนคนแรก อ้าว เล่าเรื่องส่วนตัวอีกแล้ว Op spoor acht staat de Intercity naar Rotterdam. Op spoor acht staat de Intercity naar Rotterdam. Intercity คือรถไฟระหว่างเมือง เขาจะจอดเฉพาะตามเมืองใหญ่ๆ สถานีใหญ่นะคะ ถ้าเป็น Stoptrein นี่จะจอดทุกสถานีเลย เรลที่แปดนะ จะมีรถ Intercity มาจอด เอ่อ รถ Intercity ที่จะไปรอตเตอร์ดัมอะมาจอดที่ตรงนั้น Dat is aan de andere kant van het perron. Dat is aan de andere kant van het perron. ก็อยู่ข้างนั้นของชานชาลานี้นะคะ Jullie hebben twee minuten. Jullie hebben twee minuten. อันนี้นะคะ ประสบการณ์สมัยก่อนยายดาวเดินทางทางทางรถไฟบ่อยมากสองนาทีก็คือสองนาทีจริงๆนะคะ คือว่าจอดจิ้วคนก็จะรีบวิ่งลง ไม่ใช่เดินนะคะ วิ่งลง แล้วก็คนที่จะเปลี่ยน trein นี่ก็ต้องวิ่งขึ้น <laughs> ถ้ามีใครใครมีกระเป๋ามีเด็กมีลูกนี่ก็ต้องเตรียมพร้อมไปไปยืนรอตรงประตูเลยนะคะ พอประตูเปิดกึบวิ่งกันเลยค่ะ สนุก <laughs> ชีวิตประจน คุณมีเวลาสองนาที Overstappen Overstappen คือว่าต้องย้ายรถเหรอ โอ้ย คือประหลาดใจนะคะ Met die zware koffers. Met die zware koffers. กับกระเป๋าหนักๆเนี่ยนะ Nou ja, nog een uurtje en dan zijn we thuis. Nou ja, nog een uurtje en dan zijn we thuis. เอาน่าอีกแค่หนึ่งชั่วโมงเราก็จะถึงบ้านแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นบทที่ห้าสิบนะคะ พบกันในวิดีโอต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ